สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับ วัตถุดิบนะครับแต่ละตัวนะครับใช้เพื่ออะไรนะครับ จะบอก คร่าวๆนะครับจะไม่ได้บอกลึกๆนะครับ วัตถุดิบแต่ละตัวนะครับที่ทำปาท่องโก๋นะครับ ใช้ทำ ไมทำอะไรเพื่ออะไรนะครับแต่ละอย่างแต่ละตัวนะครับ ให้ดู ตัวอย่างปาท่องโก๋ก่อนนะครับลักษณะของปาท่องโก๋จะต้อง กางนะครับจะต้องกางนะครับ แป้งนะครับใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับได้ทุกยี่ห้อนะครับแต่นะครับแต่ละยี่ห้อนะครับ คุณภาพก็จะแตกต่างกันไปนะครับ สำหรับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ คุณภาพจะไม่เท่ากันนะครับให้เลือก ซื้อเลือกดูก็แล้วกันนะครับ ส่วนมากอยู่เมืองไทยจะเลือกยากหน่อยนะครับเพราะว่า เขาไม่ลงรายละเอียดนะครับไม่เหมือนต่างประเทศนะครับถ้าต่างประเทศเขาจะลงรายละเอียดหมดนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ ถ้าเป็นเมืองนอกจะดูตรงที่โปรตีนนะครับ โปรตีนจะอยู่ ประมาณ 10.5 กรัมนะครับ ต่อมานะครับผงฟูนะครับผงฟูก็จะช่วยให้ ปาท่องโก๋เรานี่ฟูนะครับ ส่วนเบกกิ้งโซดานะครับก็จะช่วยให้ เขาดีดตัวเร็วนะครับ ส่วนแอมโมเนียนะครับจะช่วยให้ขึ้นฟูและกรอบนะครับ นี่นะครับ3ตัวนะครับแล้วก็ไข่นะครับใช้แต่ไข่ขาวนะครับไข่ขาวก็จะช่วยให้ขึ้นฟู นะครับฟูสวยนะครับไข่ขาวนะครับยีสต์นะครับจะช่วยในการหมักแป้งเท่านั้นนะครับใส่นิดเดียวนะครับ ของก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ช่วยให้ ขึ้นฟูนะครับที่ช่วยให้ขึ้นฟูนะครับก็จะมีประมาณส่วนยีสต์นะครับ จะช่วยในการหมักแป้งเท่านั้นเองนะครับตัวให้ขึ้นฟูก็จะมีเสีย 3-4 ตัวนี้นะครับมีไข่มี เบกกิ้งโซดามีผงฟูมี แอมโมเนียนะครับ นี่นะครับ ส่วนเกลือน้ำตาลน้ำมันนะครับคือรสชาตินะครับเราจะใส่เพื่อให้หลักๆคือรสชาตินะครับเกลือน้ำมันน้ำตาลนะครับ หลักๆนะครับจะไม่บอกละเอียดมากเกินไปนะครับเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ น้ำนะครับตัวสำคัญนะครับที่จะให้แป้งเรานี้ มีความอ่อนมีความแข็งนะครับน้ำนะครับ น้ำก็ให้ใช้เป็นน้ำอุ่นนะครับ ส่วนน้ำสำคัญนะครับ แป้งเราจะหมักนานหรือไม่มานานก็ขึ้นอยู่กับน้ำนะครับ ที่เราจะใส่ลงไปนะครับ ใส่เพื่อที่จะให้แป้งของเราเนี่ย มัน มีความ อ่อนมีความแข็งนะครับ